เขาจะมีคำว่าแบบเพิ่มเติมมันก็แบบรายละเอียดอะไรเงี้ยเราไม่ได้กดเข้าไปดูเว้ยแล้วคือในนั้นอ่ะมันมีบ่งบอกว่ามันมีกำหนดการอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเอ้ยมึงแบบมันจะสอบสัมภาษณ์แล้วนะแล้วปรากฏว่าพอเดินไปตึกมหามงกุฎแล้วปรากฏว่าคือเราไม่เห็นใครเลยเว้ยแล้วเราก็โทรหากาย สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับกัปตันเบนนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เราไปสอบสัมภาษณ์มานั่นเองเนาะที่จุฬาภารกิจก็คือคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะจริงๆอะตอนวันสอบสัมภาษณ์อะมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากเราไปติดตามในไลฟ์ IG เราได้ตอนที่เขาประกาศว่าเรามีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์อะคือเราอะไม่ได้ไปเปิดดูเว้ยว่าคือเขาจะมีคำว่าแบบเพิ่มเติมมันก็แบบรายละเอียดอะไรเงี้ยเราไม่ได้กดเข้าไปดูเว้ยแล้วคือในนั้นอะมันมีบ่งบอกว่ามันมีกำหนดการอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าคือเราไม่ได้กดดูเว้ยแล้วเราก็รู้แค่ว่าโอเคคือเขาบอกว่าสอบสัมภาษณ์ที่คณะอย่างเงี้ย ถึงวันสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมตอนแรกอะจริงๆเรากะว่าคือเราจะถ่าย vlog คือถ้าคนยังไม่รู้คือตอนนี้คือเรามีchannel ของตัวเองเนาะก็คือ Ben Essential เนาะทุกคนก็ลองไปติดตามกันได้แล้วปรากฏว่าคือเพื่อนเราโทรมาใช่ไหมเพื่อนเราบอกว่าเบนเบนตอนนี้มึงอยู่ไหนแล้วอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อกำลังนั่งกินข้าวอยู่แล้วกายก็บอกว่าเอ้ยมึงแบบมันจะสอบสัมภาษณ์แล้วนะกูแล้วเราก็งงเว้ยว่าแบบต้องสอบสัมภาษณ์กี่โมงวะเขาไม่เห็นประกาศที่ไหนเลยก็คือเพื่อนกายเนาะแล้วบอกว่าคือกายก็บอกว่าเขาประกาศลงในเว็บอะคือมึงไม่ได้ดูหรอประกาศในเว็บประกาศตรงไหนอะไรเงี้ยอ๋อมันก็คือประกาศในตรงคำว่าเพิ่มเติมที่เราบอกไปเมื่อกี้อะทุกคนซึ่งคือถ้ารุ่นน้องมาดูเนาะก็อยากจะบอกถ้ามีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคำว่าแบบเพิ่มเติมนะมันจะมีรายละเอียดให้ดูแล้วปรากฏว่าคือตอนนั้นคือเราก็เลิกกินข้าวเลยจ้ะแล้วก็เตรียมอะไรไปเสร็จปุ๊บอะแล้วก็รีบออกเลยในที่เขาเขียนรายละเอียดมาให้ในเว็บอะคือเราจะต้องเตรียมกิตติบัตรตัวจริงแล้วก็พวกแบบปพ.1อะไรเงี้ยกิตติบัตรตัวจริงที่เราใส่ลงไปใน port อย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคือมันจะมีกิตติบัตรบางใบอะที่เราใส่ลงไปใน port อะแล้วคือเขาอะให้มาเป็นไฟล์ PDF เราก็งงว่าแบบคือมันไม่มีตัวจริงเพราะเขาให้มาเป็นไฟล์ PDF ทุกคน get เราใช่ไหมแล้วแบบแล้วเราต้องทำยังไงอย่างเงี้ยคือมันก็มีความคิดหนึ่งคือเราอะต้องปริ้นไปใช่ไหมแล้วเราก็เลยเราก็โทรหาเพื่อนบอกว่าเอ้ยแบบแถวสยามมันมีที่ปริ้นบ้างปะวะแถวสามย่านอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็บอกก็คือเขาก็รู้ว่ามันมีที่ปริ้นอยู่ที่สามย่านนะเราต้องนั่งจาก MRT นี่ก็ไปที่สามย่านก่อนซึ่งจริงๆคือคณะวิทย์มันก็อยู่ใกล้ๆกับสามย่านนั่นแหละแต่ว่าคือมันอยู่คนละฝั่งกันวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ไปปริ้นที่สามย่านมิตรทาวน์ก็วิ่งไปที่คณะวิทย์ใช่ไหมแล้วคือคณะวิทย์อ่ะมันก็ต้องมีตึกเดียวอยู่แล้วอ่ะก็คือตึกมหามงกุฎคือเราก็รู้ทางไงว่าแบบต้องเดินไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าพอเดินไปตึกมหามงกุฎแล้วปรากฏว่าคือเราไม่เห็นใครเลยเว้ยแล้วเราก็โทรหากายว่ามึงอยู่ไหนอย่างเงี้ยแล้วกายบอกอ๋อมึงรอตรงมหามงกุฎใช่ไหมเดี๋ยวลงมาแล้วแบบเดี๋ยวเขาจะพาเราไปอ๋อคือมันก็ไปตึกข้างๆมหามงกุฎอ่ะทุกคน เราอยู่กลุ่มที่18ซึ่งเขาก็จะแยกออกเป็นสาขาเลยทุกคนว่าแบบโอเคสาขาชีวะสาขาชีวเคมีสาขาจุลชีวะอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนกายเขาอยู่จุลชีวะคือเขาก็ต้องไปห้องอื่นเนี่ยส่วนเราก็คือเป็นชีวะมันก็จะเป็นห้องรวมใหญ่ๆซึ่งเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนเขียนชื่อว่าแบบเรามานะอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็จะให้เราแบบตรวจเอกสารเนาะว่าโอเคเอกสารปพ.1เรามีไหมบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องแบบเตรียมไปเนาะคือเขาก็จะเช็คเราในเว็บอะมันเขียนว่าโอเคคือเราต้องไปรายงานตัวก่อน 8:45 ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นคือแบบมันใกล้ๆ 45 แล้วเราแบบเราวิ่งแล้วแบบเหนื่อยมากตอนนั้นจริงๆคงก็ค่อนข้างทรมานนั่นแหละทุกคนเพราะฉะนั้นไอ้นี่นิทานสอนให้รู้ว่าทุกคนก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคำว่าเพิ่มเติมรายละเอียดอะไรประมาณนั้นนะทุกคนแบบเราสอบติดสัมภาษณ์นั่นแหละเขาก็จะมีรุ่นพี่คือเขาก็จะมีรุ่นพี่เป็นนิสิตนั่นแหละนะเขาก็จะพาเราไปที่ห้องสอบสัมภาษณ์แล้วปรากฏว่าห้องที่เขานำเราไปอะคือห้องไหนรู้ไหมมันคือห้องที่เราอะใช้ตอนสอบท้ายค่าย2ของสอนนะแล้วก็คือมันเป็นห้องที่ทำให้เราตกค่ายปรากฏว่าคือแม่งไม่มีคำว่าสอบสัมภาษณ์เลยไม่มีแต่คำว่า flashback ตอนที่เราสอบท้ายค่ายมาเต็มเลยจ้ะนั่นแหละแล้วพอเราไปถึงห้องเสร็จแล้วพี่เขาก็บอกว่าน้องๆน้องๆแบบนั่งได้เลยนะนั่งตรงไหนก็ได้นั่งกระจัดกระจายกันไปนะในห้องเนี่ยก็นั่งได้หมดเลยแล้วเราก็ไปนั่งเราก็หาที่นั่งใช่ไหมปรากฏว่าไอ้โต๊ะที่เรานั่งอ่ะก็คือเป็นโต๊ะเก้าอี้ตัวเดิมตอนที่เราสอบท้ายค่ายเลยทุกคนอ่ะก็แบบ flashback มาอีกเหมือนเดิมเพื่อนๆเราก็จะมีแบบมีคนรู้จักเราแบบนี่ใช่แบบเบนไม่ใช่กัปตันเบนไหมโอ้โห รู้สึกว่าโอ้โหเรียกกัปตันเลยคือจะบอกว่าคือเราก็โอเคก็ขอบคุณทุกคนเนาะโอเคเพื่อนๆเราอีก3คนเนาะที่มันก็มานั่งโต๊ะเราโต๊ะแบบโต๊ะเดียวกับเราเนาะก็จะมีการมีดาวอย่างเงี้ยอันนี้ชื่อจริงๆเลยนะมีการมีดาวมีซิมอย่างเงี้ยเนาะซึ่งซิมเนี่ยก็คือเป็นตัวตึงเพราะว่าซิมเนี่ยก็คือมีความเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึงเนาะซิมเนี่ยคือเขาเป็นเด็ก TBO แล้วก็เป็นเด็กค่ายขับผู้นำประเทศอะสสวทนั่นแหละซิมก็คุยกับเราว่าเบนคิดว่าทำไมประเทศไทยแบบไม่ค่อยสนับสนุนวิทยาศาสตร์เลยนะส่วนใหญ่ก็ไปเป็นแพทย์กันหมดเลย พี่สองคนที่กำลังนั่งฟังอยู่คือเขาก็ต้องแบบงงๆอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนที่ถึงคิวประมาณที่10ใช่ไหมคือมันยังไม่ถึงเราเพราะเราอะคิวที่17แล้วตอนนั้นเขาเรียกถึง10แล้วแล้วตอนนั้นเราก็กำลังแบบกำลังงงๆกำลังแบบนอนๆอะไรกำลังแบบง่วงๆเลยทุกคนอยู่ดีๆอันดับที่10อยู่ดีๆลำดับที่10แล้วก็ข้ามมา17แล้วเราก็งงว่าแล้วเขาบอกว่าพี่เศษอยู่ไหมอะไรเงี้ยแบบลำดับที่17เนี่ยก็มาก็คือที่เขาบอกก็คือเหมือนว่าสามารถใช้ iPad ได้ทุกคนสามารถใช้ iPad แล้วก็เพื่อเปิดพอร์ตของตัวเองได้อะทุกคนประมาณนี้ เนี่ยสำหรับคนที่แบบไม่ได้ print port เป็นรูปเล่มมาคือถ้ารุ่นน้องไปอันนี้ใช่ไหมคือถ้าส่งเป็นไฟล์ PDF ก็จริงแต่ว่าคือก็ควรแบบมีปริ้นเป็นรูปเล่มจริงๆเก็บไว้บ้างเนาะก็ควรมีนี่ตอนที่มาสอบสัมภาษณ์คือก็เปิดอย่างนี้ไปเลยคือเราก็ใช้ iPad เปิดแล้วก็มีแฟ้มที่แบบมีปพ.1อะไรเงี้ยแล้วก็มีเกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยที่เราปริ้นมาเราก็เอาไปแค่นี้เลยเราเอาไปแค่2เอาไปแค่2อันนี้แล้วก็เดินไปเดินตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปใช่ไหมทุกคนมีอาจารย์2คนก็คือมีอาจารย์ผู้หญิงกับอาจารย์ผู้ชายใช่ไหมอาจารย์ผู้ชายก็นั่งด้านซ้ายอาจารย์ผู้หญิงนั่งด้านขวาแต่ว่าอาจารย์ผู้ชายเนี่ยเราคิดอยู่ในใจว่า หน้าคุ้นๆนะแบบเคยเห็นที่ไหนมาก่อนปรากฏว่าอาจารย์ผู้ชายคนนั้นน่ะก็คือเป็นอาจารย์หัวหน้าภาคเป็นอาจารย์หัวหน้าภาคชีววิทยาเลยนั่นแหละก็คืออาจารย์ชัชวาลใจซื่อกุลเนาะอาจารย์ผู้หญิงก็บอกว่านักเรียนก็